เข่านะครับก็เป็นส่วนที่เราใช้กันประจำไม่ว่าเราจะเดินจะวิ่งหรือทำกิจกรรมต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีอาการเจ็บเข่ามีอาการปวดเข่าเนี่ยก็อาจจะทำให้เรารู้สึกทำอะไรไม่ค่อยสะดวกสบายจะออกกำลังกายจะไปเที่ยวก็มีความลำบากนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราทราบว่าอาการแบบนี้เนี่ยเราควรที่จะต้องพบแพทย์หรืออาการแบบไหนที่โอเคอาจจะดูก่อนก็สามารถที่จะ ดูแลเบื้องต้นได้เป็นต้นครับ ในส่วนที่เป็นเอ็นอักเสบนะครับก็มักจะเกิดจากการใช้งานเยอะเป็นต้นนะครับก็โดยมากเนี่ยทั่วๆไปมักจะหายได้เองนะครับยกเว้นว่ากลุ่มที่เป็นเส้นเอ็นอักเสบเรื้อรังในกลุ่มที่เข่าเสื่อมระยะแรกนะครับอาจจะมาด้วยอาการเมื่อยๆหรือว่า
ค่ะ อ๋อไม่เมื่อย
ปวดเข่าโดยเฉพาะทางด้านในนะครับพักอาจจะดีขึ้นตอนเช้าอาจจะมีเข่าติดเล็กน้อยนะครับแล้วก็ เวลาเดินเนี่ยก็อาจจะมีอาการปวดสมมติว่าเดินเยอะหน่อยวันนี้ก็รู้สึกเอ๊ะปวดไม่ได้ออกกำลังกายนะครับ
อืมอืม
แต่อาจจะมีการเดินบางคนบอกโอ้ต้องเดินเยอะเลยแล้ววันนี้แบบตอนเย็นก็ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยครับก็อาจจะเป็นสัญญาณเริ่มต้น ในบางรายอาจจะมีเข่าเริ่มมีเสียงนะครับจับแล้วรู้สึกเข่ามีความคลืดคลาดเป็นต้นก็อาจจะสื่อได้ว่ามีเรื่องของเข่าเสื่อมบ้างแล้ว
ค่ะ
เป็นตัวอย่างนะครับก็คือไปโรงงานวิ่งมีการใช้งานเยอะก็อาจจะมีการเจ็บบ้างเป็นธรรมดาโดยเฉพาะในรายที่อาจจะไม่เคยมีการฝึกฝนให้เกิดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมาก่อน
ค่ะ อืม อืม
สมมติลื่น ขาต้องหยุดทันทีเป็นต้นก็อาจจะมีการใช้งานของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นที่ผิดออกไปจากภาวะปกติ
อืม
ซึ่งเราจะรู้จังหวะของร่างกายในการเคลื่อนไหวอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดอาการอักเสบของเอ็นได้ครับ เหยียดไม่ออกงอไม่เข้าหรือรู้สึกว่าพับแล้วมันเจ็บมากๆหรือในบางรายมีอาการล็อกผิดปกตินานนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผ่านไปสัก 2-4 สัปดาห์แล้วรู้สึกว่ายังไม่ดีขึ้นเนี่ยก็อาจจะจัดในกลุ่มที่ไม่ใช่อักเสบฉับพลันแล้วอาจจะเป็นในกลุ่มที่เป็นอักเสบเริ่มจะเรื้อรังนะครับถ้าเกิดว่า3เดือนเป็นต้นไปแล้วยังปวดอยู่เนี่ยอาจจะต้องคิดถึงอย่างอื่นมากขึ้นนะครับ ครับถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าการใช้งานของเราเนี่ยมันอาจจะเยอะกว่าปกติแล้วอาจจะมีการตึงการเจ็บแล้วหายไปได้เองในช่วง 3 วัน
ค่ะ
5 วันหลังจากการที่เรา มีการพักมีการ
ค่ะ
ในบางรายอาจจะมีการทานยาแก้ปวดหรือว่าลดอักเสบอันนี้นะฮะแล้วอาการดีขึ้นเลยเหมือนปกติเนี่ยก็คิดว่าน่าจะไม่น่ามีอะไรแต่ถ้าเกิดว่ายังมีอาการขัดอยู่หรือในบางรายสังเกตว่ามีบวมนะครับมีช้ำอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีในบางรายอาจจะเดินแล้วมัน
อื ม
คล้ายๆกับว่ามันสะดุดแบบนี้
อืม
นะครับก็อาจจะ ต้องสังเกตแล้วว่าอาจจะมีอะไรมากกว่าเอ็นอักเสบครับผม ก็จะมีคำย่อที่หลายท่านอาจจะเคยได้ยินก็คือ RICE หรือว่า
ค่ะ ค่ะ
RICE นะครับก็จะเป็นคำย่อในการดูแลเวลาที่มีส่วนของข้ออักเสบหรือว่ากล้ามเนื้ออักเสบนะครับอันแรกก็คือตัว
อืม
R คือ rest ก็คือให้พัก
อา
นะครับหยุดกิจกรรมอันถัดมาคือ ice ก็คือเป็นการประคบเย็น
ค่ะ
นะครับอาจจะประคบประมาณสัก15นาทีแล้วก็ เว้นช่วงนะครับเพื่อไม่ให้มีการบาดเจ็บจากความเย็นนะครับแล้วก็ถัดมาคือตัว C คือ compression ก็คือเป็นการพันผ้ายืดในบริเวณที่มีอาการเจ็บเพื่อลดอาการบวม
อืม ค่ะ
นะครับและสุดท้ายคือตัว E elevation คือเป็นการยกส่วนที่เจ็บเป็นส่วนที่บวมเนี่ยไม่ให้บวมมากนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการดูแลเบื้องต้นเพื่อไม่ให้มีการอักเสบมาก
ตัวเอง มากขึ้น
ไปกว่าที่อาจจะเป็นครับเป็นการ ระงับอาการอักเสบในเบื้องต้น
อา
Red Cross News รายการดีๆของสภากาชาดไทย รายการที่จะทำให้คุณเข้าใจ ทุกเรื่องราวสุขภาพของคนดีๆ Red Cross News.